สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือเวลาห้าทุ่มนะคะ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นี่คือ Sayrung เตรียมขุยมะพร้าวไว้แล้ว ตอนนี้ Sayrung เหลือขุยมะพร้าวแค่สองแก้วแค่นี้ค่ะ แต่ Sayrung มีนี่ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษที่เมื่อวาน Sayrung ได้มาเห็นไหม เมื่อวาน Sayrung แช่น้ำไว้นะคะ เนี่ยเป็นคลิปภาคต่อทุกคนดูนะ ดูนี่ก่อนค่ะ เมื่อวานที่ Sayrung แช่น้ำไว้เห็นปะ ตัวเมล็ดเนี่ยเขายังไม่เปิดนะ ตอนที่ Sayrung แช่น้ำไว้ทุกคนเห็นร่องไหมคะ เห็นร่องรอยที่มีการกว้างขึ้นของของเมล็ดทุเรียนไหมอ่า แล้วก็เห็นตอรากที่โผล่ออกมาประมาณเกือบหนึ่งเซนใช่ไหม เห็นไหมคะนี่ค่ะ ทุกคนไปดูคลิปคอมแพร์ได้เลยนะ นี่คือผลของการแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ จะทำให้ตอรากโผล่ขึ้นมา นี่ดูตอรากตัวนี้ซะก่อน นี่ค่ะ ตัวนี้ยังเห็นไม่ชัดนะ ตัวนี้แบบนี่นี่ค่ะ ดูนี่ นี่ดูตอรากของคนนี้ นี่ค่ะ นี่เห็นชัดไหม แต่สิลงโฟกัสให้ก่อน ตอรากของเจ้าตัวนี้ของเจ้าเต่าน้อยตัวนี้ดูเต่าสลิมมากเลยนะ ดูดิ เต่าน้อยสลิมมากเลย ตอรากโผล่ขึ้นมาหนึ่งเซนเต็มๆเลยคุณลูกค้า โอ้ยไม่ใช่ คุณท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิคะ นี่ ตอรากของเขาเนี่ย โผล่ขึ้นมาหนึ่งเซนเต็มๆอ่ะ โอ้เสียงหาโฟกัสชัดให้ไม่ได้เลยเนี่ย ตอรากโผล่ขึ้นมาหนึ่งเซนเต็มๆอ่ะ แล้วมาดูพี่เต่าใหญ่ของเรานี่ ตัวนี้เม็ดใหญ่ที่สุดค่ะ เม็ดใหญ่ที่สุดตอรากก็โผล่เหมือนกันเนี่ย คุณดูตอรากของคลิปเมื่อวานกับคลิปวันนี้ได้เลยนะ ก่อนที่ Sayrung จะแช่น้ำหนึ่งคืนอ่ะ เห็นไหม ตอรากแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นปะ ตอราก ว้าย หัก หักไหมอ่ะ โอ้ยังไม่หัก ยังไม่หักแค่โอนเอ็น เหมือนเขาจะหักอ่ะ เหมือน Sayrung ไปทำ ทำโดนเขาอ่ะ เหมือนจะหลุดเลยดูดิ เออ นี่ค่ะ อ่ะ ได้เวลาที่เราเอาขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ เมื่อวานวันที่สิบหก Sayrung บอกแล้วเราจะแช่น้ำแค่หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเขาลงไปในขุยมะพร้าวค่ะ มา เราก็จะมาเอาเจ้าตัวเล็กสองตัว ลงไปในขุยมะพร้าวแก้วเดียวกันนะคะ เจ้าตัวเล็กสองตัวเราจะเอาลงไปในขุยมะพร้าวแก้วเดียวกัน ส่วนเจ้าตัวใหญ่เราจะเอาให้เขาอยู่คนเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเจ้าตัวเล็กสองตัว เราจะให้อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เราจะให้เขาอยู่ด้วยกัน เอาเจ้าตอร์ปิโดค่ะ ยัดลงไป แล้วก็กด กดเม็ดนิดนึงค่ะ กดเม็ดให้มันแน่นกับขุยมะพร้าวค่ะ กดเม็ดนิดนึง แต่ว่าไม่จมนะคะ เราจะไม่จมเม็ดลงไปในขุยมะพร้าว เราจะกดนิดนึง โอเคไหม ตัวนี้ค่ะ นี่คือเจ้าเต่าค่ะ ดูนี่เห็นไหม เราก็จะยัดเขาลงไป ตัวนี้เราอาจจะ ตัวนี้เม็ดเขาใหญ่ เสร็จลุงจะเอาลงไปประมาณหนึ่งในสามค่ะ เราจะแบ่งเม็ดออกเป็นสามส่วนเนี่ยค่ะ แล้วเราจะเอาเขาลงไปหนึ่งในสามแล้วโผล่ไว้สองส่วนเห็นปะ อ่า เราแบ่งเม็ดออกเป็นสาม เอาลงไปหนึ่งส่วนนะคะ เอาลงไปหนึ่งส่วน แล้วก็โผล่ขึ้นมาสองส่วนก่อนหน้านี้เสร็จลุงเอาขุยมะพร้าวกบ เป็นอะไรที่แบบว่าเสร็จลุงพิสูจน์แล้วว่าการเอาขุยมะพร้าวหมกไว้อะค่ะ ไม่ work เพราะว่าจะทำให้เมล็ดทุเรียนเนี่ยค่ะ เน่าค่ะ ให้เราไม่หมก ไม่หมกขุยมะพร้าวนะคะ ให้เราเอาเมล็ดทุเรียนของเราที่ออกตอร์ปิโดแล้วนี่นะ ยัดลงไปในขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ให้แบ่งเขาเป็นสามส่วนนะคะ แล้วมุดลงไปในขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วที่เหลืออีกสองส่วนเนี่ยให้อยู่เหนือขุยมะพร้าว แล้วก็ไม่เอาขุยมะพร้าวหมกเขานะคะ ที่ผ่านมารุ่นพี่เขาทั้งหมดนะคะ ใส่ลุงเอาขุยมะพร้าวหมกถือว่าไม่ work ค่ะ วิธีการที่ work ที่สุดลงตัวที่สุดคือหนึ่งนะคะ ได้เมล็ดทุเรียนมาให้ถอดเสื้อทันทีตั้งแต่วันแรกที่เรากินเลย เรากินเมล็ดทุเรียนหมอนทองเสร็จปุ๊บ เราก็ถอดเสื้อออกเลยสองชั้น แล้วเราก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะโผล่ตอร์ปิโดขึ้นมาประมาณสักเซนหนึ่ง ถ้าแบบว่าเก่งมากเลยนะ เขาจะโผล่เซนหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่ค่อยเก่งเขาจะโผล่แค่ครึ่งเซน หลังจากนั้นให้เราเอาลงมุดขุยมะพร้าวนะคะ ลงมุดขุยมะพร้าวแต่ให้แบ่งเมล็ดเขาออกเป็นสามส่วน ถ้าเม็ดใหญ่ก็แบ่งเป็นสามส่วน แล้วก็ให้ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมุดลงไปในขุยมะพร้าว อีกสองส่วนโผล่ขึ้นมาเหนือขุยมะพร้าว ถ้าเขาเม็ดเล็กนะคะ ก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยลงไปในขุยมะพร้าว ส่วนที่เหลือก็โผล่ขึ้นมาให้ให้ได้หน้าตาแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ให้ได้แบบเนี้ยเหมือนที่เสรุงทำนะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เสรุงทำงานวิจัยมาเยอะมากแหละ เนี่ยเสรุงทำงานวิจัยในการเพาะเมล็ดทุเรียนมาเยอะมาก คุณดูเนาะ ข้างบนนั่นนะคือแก้วเมล็ดทุเรียนทั้งหมดเลย Sayrungทำมาทุกวิถีทางแล้ว แช่น้ำมากกว่าหนึ่งวันก็ทำให้เมล็ดเน่า เอาขุยมะพร้าวหมกก็ทำให้เมล็ดเน่านะคะ แล้วก็ แล้วก็แบบ แบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบที่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเอา เอาเนื้อเมล็ดเขาออกจากตัวตอก็ไปเอาออกก่อนนะคะตอนนี้คือ Sayrung กำลังทำงานวิจัยเพื่อดูว่าวิธีการใดที่ดีที่สุดจะได้นำเอาวิธีการที่ดีที่สุดมาแนะนำทุกคน ซึ่งวิธีการที่ Sayrung พรูฟนะคะพิสูจน์แล้วเนี่ยว่าดีก็คือหนึ่งพอเรากินเสร็จนะคุณให้เราถอดเสื้อออกเลยสองชั้นแล้วแช่น้ำหนึ่งคืนแล้ววันรุ่งขึ้นให้เอาใส่ขุยมะพร้าวแบบเนี้ย ใส่ขุยมะพร้าวแล้วทีนี้ให้ให้เอาเนื้อเนื้อเมล็ดทุเรียนนะคะ โผล่เหนือขุยมะพร้าวห้ามเอาขุยมะพร้าวหมกเขาถ้าเมล็ดใหญ่ก็ให้เอาลงไปหนึ่งส่วนโผล่สองส่วนถ้าเมล็ดเล็กก็เอาลงไปหนึ่งก็โผล่หนึ่งแบ่งเป็นสองประมาณนี้เลยโอเคไหม เนี่ยค่ะเนาะโอเคนะถ้าใครติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung อยู่นะคือ Sayrung ทำงานวิจัยเราจะยังไม่ได้วิธีการที่ดีที่สุดในทุกคลิปถูกปะแต่เมื่อไรที่ Sayrung ได้วิธีการที่ตกผลึกแล้วดีที่สุดแล้วเนี่ย Sayrung ก็จะเอามาถ่ายทอดบอกสอนลงไปในคลิปถัดๆไปนะคะยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung การทำงานวิจัยของ Sayrung เนี่ยเมื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว Sayrung ก็จะมาแนะนำลงไปเพื่อชี้แนวทางผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้ทุกคนเอาไปใช้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเป็นงานวิจัยเหมือน Sayrung โอเคไหมขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูพัฒนาการของเจ้าเต่าน้อยภูเขาไฟศรีสะเกษสามเม็ดนี้ในรอบถัดไปนะคะเดี๋ยว Sayrung จะอัปเดตพัฒนาการให้ดูประมาณ สามสี่ วันครั้งหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะแต่วันนี้เราต้องรีบเอาเขาลงดินก่อนแล้วเราก็จะรดน้ำเขาซึ่งเบื้องต้น Sayrung อ่ะ ไม่มีแก้วรดน้ำเดี๋ยว Sayrung จะรดน้ำเขาเป็นกระบวยมือนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปเอาน้ำก่อน มาค่ะรดน้ำค่ะ นี่ค่ะ พอดีไอตัวที่เจาะยังไม่ได้เจาะก็รดเป็นกระบวยมือไปก่อนนะคะอันนี้คือขุยมะพร้าวของ Sayrung มันค่อนข้างแห้งนะคะ Sayrung ก็จะให้น้ำค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเพราะว่าขุยมะพร้าวอะค่ะ มันไม่ได้มันมันเป็นขุยเป็นผงเป็นผงเลยมันแห้งเพราะว่า Sayrung ทิ้งไว้หลายวันนะคะ อันนี้ Sayrung ก็จะประมาณสี่ห้ากระบวยมือเลยนะ อือฮึ นี่ค่ะ ประมาณสี่ห้ากระบวยมือเลยล่ะ เพราะขุยมะพร้าวมันแห้งค่ะ โอเคไหมอ่ะพอแหละ เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ถึงครึ่งแก้วหรอกค่ะ น้ำที่ลดไปสี่ห้ากระบวยมือนะคะ ไม่เยอะมากอ่ะเราก็ปิดฝาเรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของเขาว่าวิธีการที่ Sayrung บอกว่า Sayrung ตกผลึกว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยจะถูกนำมาวิจัยในสองแก้วนี้เราจะมาดูพัฒนาการเจ้าสองแก้วนี้เพื่อพิสูจน์ว่าวิธีการที่ Sayrung ทำมาหลายครั้งแล้วแล้ว Sayrung สรุปได้แล้วว่าเอ้ยวิธีการนี้ดีที่สุดนะ มันดีที่สุดจริงไหมเรามาพิสูจน์กันมาติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung กันจะได้รู้ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ Sayrung ว่าไหมเพราะอย่างที่ลุงบอกว่า Sayrung ทำงานวิจัยเมื่อใดที่ Sayrung เจอวิธีการที่ดีแล้วดีกว่าที่เคยทำมา Sayrung ก็จะแนะนำไว้ซึ่งถ้าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันยังไม่ดีที่สุดเนี่ย Sayrung ก็จะพัฒนาเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดมานำเสนอทุกคนทุกคนจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกทำงานวิจัยเหมือน Sayrung นะคะแต่ Sayrung ชอบทำงานวิจัยชอบศึกษาค้นคว้าอยากรู้จักเขาอย่างแท้จริงนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากเสียเวลารอนะคะก็ติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung ไว้สิ่งใดที่ Sayrung ตกผลึกแล้วทำการพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแน่ใจแล้วว่าดีที่สุดเนี่ย Sayrung ก็จะเอามาแนะนำในช่องนะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดติดตามช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้ Sayrung ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวสวนตัวน้อยสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะสวัสดีค่ะแต่ตอนนี้เราทำงานวิจัยอยู่ที่ศุภาลัยรัชดาวิวลาดพร้าวค่ะสวัสดีค่ะ